เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ โดยครั้งนี้ปูนอินทรีจัดโครงการอินทรีอาสาสร้างลานกีฬาต้านยาเสพติด ณ โรงเรียนตชด.ท่านผู้หญิงประไพศิวะโกเศศ ตำบลสบโขง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อถึงที่หมายแล้วทุกคนก็ร่วมใจกันสร้างลานกีฬาด้วยความมุ่งมั่น เพื่อจะมอบโอกาสให้กับน้องๆ รอยยิ้มของน้องๆ ก็คือกำลังใจที่สำคัญของทุกคนค่ะ
ทางโรงเรียนก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับได้อนุเคราะห์เรื่องของอาคารเรียนเพิ่มเติมอีกหนึ่งหลังลานกีฬาลานอเนกประสงค์ทางโรงเรียนก็ได้รับเด็กก็จะได้พัฒนาเรื่องของทักษะทางกีฬา ซึ่งเยาวชนและผู้ปกครองในพื้นที่ก็ได้รับโอกาสทางการศึกษาเพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่า โรงเรียนแห่งนี้จะเป็นพื้นที่ยากลำบากหรือพื้นที่กันดารนะครับทางปูนอินทรีเองก็ได้เข้ามานะได้เข้ามาให้การสนับสนุน อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ผมนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านและเด็กๆที่นี่นะครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางปูนอินทรีและผู้ใหญ่ทุกคนที่มาช่วยทำสนามเด็กเล่น คิดว่าจะมีประโยชน์ต่อเด็กๆที่นี่และอนาคตข้างหน้า ก็อยากจะขอบคุณทางบริษัทปูนอินทรีและผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่มาช่วยพวกเราในวันนี้
งานนี้ยังได้สร้างความอบอุ่นให้กับชาวบ้านและเด็กๆด้วยกิจกรรมรอบกองไฟ ไม่ว่าหนทางจะยากลำบากหรือไกลเพียงใด แต่น้ำใจที่ทุกคนมีให้ก็จะยังคงมีต่อไป และจะเดินทางไปมอบความสุขให้อีกอย่างแน่นอน Z TV ต้องขอปรบมือให้กับโครงการดีๆแบบนี้ รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีอย่างปูนอินทรีด้วยค่ะ